ว่ามันจะ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกเนาะ
มันก็จะเป็นประเด็นแล้วก็ทำให้คนอื่นเขามองเรานะคะใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันยังอยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่เขามองเรา
มาฟังแม่ผู้ใหญ่
คือเราก็ไม่ให้เขามองเรา
อืมค่ะถูกต้องถ้าทำอย่างนั้นเราก็ลำได้
นะคะ
<laughs> โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ นิดนึงแม่ดีใจไหม
โอ้ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจต้องร้องไห้ไหม
ไม่ต้องร้อง
แล้วเขาจะให้ลำชุดละกี่คนคะ
เดี๋ยวค่อยปรึกษากัน
อ๋อก็ยังไม่รู้ค่ะอันนี้เราก็แล้วแต่ เอฟ ซี
ค่ะ
ถ้าเรามี
ไม่ไม่ได้กำหนดนะ
เรามีออเดอร์มาก็มาบอกแม่นิดนึง
อ่าถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นพี่ตั้ม
ค่ะ
แล้วให้แม่จัดระเบียบให้เนาะ
ตั้มเอาเอาสายยางขึ้นมานี่มากๆเอาน้ำมาปล่อยนี่
ค่ะ
โอเค
มากๆมาดูที่
ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะขอบคุณสำหรับคลิป
อ่ะ
เอาสาย
นี้
ป้าดาดีใจไหม
ยางขึ้นมานี่เข้ามา
ดีใจค่ะ
เพราะว่าป้าดามี
หลาน
สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หลานนะ หลานอยู่ในแก๊งไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านก็อยู่ในแก๊งจำปาค่ะแต่
นี้นะคะ
อืม
ไม่ไม่ใช่แก๊งจำปาที่แบบว่าเก้าคนนะคะ จะอยู่ประมาณสิบ
อ๋อแก๊งจำปาใหม่
ค่ะ แก๊งจำปาใหม่สิบสี่สิบสามประมาณนี้ค่ะ
แล้วป้าดาจะไปบอกหลานหรือยังเนี่ย จะไปบอกวันไหนเนี่ย
ลองให้น้ำมันท่วมๆมาก
หืม จะบอกวันนี้ไหมเนี่ย
ก็บอก ก็บอก
ไหลแสดงว่า
ตอนเย็นนี้เลยค่ะ
เหรอเซอร์ไพรส์หลานมากๆเลยผมว่า
ว่า ค่ะดีใจนะคะ เพราะว่าจะได้ลำแล้วนะคะ
นะ
โอ้ขี่รถ
โอเค
เพราะว่าชุดก็เก็บไว้นานแล้วค่ะ
โอ้ครับผม
ไปลำอยู่
จะได้ลำสักทีเนาะ
ครับผม
แล้วเราก็จะไปถ่ายเนาะ
ก็คงจะได้มีรายได้ไปโรงเรียนค่ะ แต่ละวันเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับป้าดาครับ
ฝากเอฟซีด้วยนะคะ
ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
อืม
เดี๋ยวมันตีกลับ
นั่ง
ไปต่อค่ะ ไปต่อเนาะ แม่ผู้ใหญ่ก็
อย่ามาเอาละค่ะนั่งหัวงาม
แม่ผู้ใหญ่ก็เลิกคุยแล้วเนาะก็มาดูหน้าบ้านลุงนะคะ
จ่อใหม่
ก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่า หลานจะได้รำแล้วก็จะได้มีรายได้ไปโรงเรียนเนาะ
กินอะไรนอกตุ้ยเนาะไก่
เดี๋ยวดูน้ำก่อนปล่อยมันมันมันขึ้นสูงก่อน ไหลยัง ไหลยังพัด มันจะขังอยู่นี่เนาะ
น้ำมันจะขังอยู่หน้าบ้านเนาะ เพราะว่าหน้าบ้านมันมันต่ำ มันเป็นแอ่ง
มันเริ่มไหลแล้วนะ
ก็มันเยอะแล้ว
อ๋อ
มันสูง
แสดงว่ามันสูง
มันสูงกว่า ตรงนี้สูงกว่า
ลาดลง
อืมมันสูงกว่า
ไอ้ตรงเนี้ยสูง
อ๋อตรงนี้มันสูงโอเคโอเค
แค่นั้นแหละไอ้ไอ้ตรงโน้นมันต่ำเท่ากันแต่ตรงนี้มันสูงแค่ตรงนี้เอง
มัน ที่มันสูงเนี่ย โอเคเอออ่ะแก้ตรงนี้แหละถูกจุดแล้วครับดิ แสดงว่าไม่ตันไม่ตันพี่ไม่ตันไม่ตัน แก้ตรงท่อมันสูงเกิน อ่าเป็น
หนึ่งก็ได้ทดสอบแล้วนะคะ
ลักออกมาเนาะ
ว่าไม่ตันเนาะ
ทีเนี้ยคือน้ำเนี่ยมันจะอยู่แค่เนี้ย อ่าอยู่ขนาดนี้แหละ
มีอะไรเอาแมคโครมาขุด
ถ้าเราไม่แก้คือมันอยู่แค่เนี้ย ถ้าเราแก้คือเราต้องนี่ลง ไม่ตันแล้วนายไม่ตันหรอก ไม่ตันหรอกไม่ตันหรอกมันก็แทรกมาหมดละ ไม่ตันไม่ตัน นะครับไม่ตันนะครับคือว่าระดับทางนี้สูงกว่าทางทางที่เราเจาะเนาะ ถ้าเราไม่แก้ก็ไม่เป็นไรถ้าจะแก้ก็ดีใช่ไหมพี่ตั้ม ใช่ไหม ถ้ามันขังขนาดนี้ก็ไม่
ตรง
อ่ามันจะขังอย่างนี้แหละ
ที่ทำใหม่นะคะที่ทำใหม่ไม่ค่อยสูง
หรือว่าจะเอาปลาทองมาปล่อย
ปลาทอง เอาปลานะ พี่แดงพูดไปเนาะ
แล้วมันขังตลอด
เออ
มันก็จะไม่แห้งเลยนะถ้าถ้าฝนตกบ่อยๆ พี่แดงมาตักออก โอ้โหให้ผมไปตักออก เอฟ ซี จะได้
พี่พี่พี่ตั้ม เขี่ยปูนออกเลย ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่เขี่ยปูนไปถึงนู่นเลย แล้วตัดท่อออกเลย แล้วไปแก้ใหม่
ก็ลอง
ก็ไปอยู่ ท่อ ถ้าพี่จะแก้นะ ถ้าไม่แก้ก็ไม่เป็นไร
มันแก้มันก็แก้ยากมันต้องแก้มันก็ต้องแก้มันอย่างนี้เลยนะ
ยกเลยยกขึ้นเลย นั่นแหละยกขึ้นเลยว้าบ ว้าบน่ายกออกไปเลยเป็นร่องที่นี่มาซ้อทีหลัง โอเค ครับ ยกขึ้นเลยแล้วเรามาแก้ซ้อร่องลงไปอีกจะเอาเท่าไรก็ซ้อไปมันจะง่ายตอนมันจะแข็งมันจะยาก
พี่โอ๋ เวลาเราแข็งไง ปัญหาของมันนะปูนมันแข็งเนี่ยตอนนี้มันจะขุดยากหน่อย
ยกขึ้นเลยยกขึ้นไปเลย
ปูนใหม่ไม่ใช่ปัญหานะปูนเก่านี่ปัญหาเลยมันต้องขุดลงไป
นั่นแหละนั่นแหละให้มันล้างให้มันเราแก้ไหม
นี่ค่ะคือน้ำมัน น้ำมันนี่เนาะ
คือตรงนี้มันสูงนั่นแหละสูงตั้งแต่มันมาแล้ว
ครับผมมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ
น้ำมันไม่ไหลค่ะ
หนึ่งหกเก้าแปดศูนย์นะครับหรือว่า ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 นะครับไลน์ก็คือ ไลน์ แอท วี อาร์ นะครับผมเพื่อสนับสนุน YouTube ช่องแม่ดาด้วยนะครับผม คอมมิชชั่นนะฮะ โปรห้า
นี่ค่ะน้ำเนาะน้ำมันไม่ไหลเนาะ
ครับแม่ดา
นี่เราก็เอาเอาร่องไปรัด
ละหนึ่งร้อยบาท
เอาร่องไปรัดดูน้ำมันจะไหลขนาดไหน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดาวกกอก
แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น
ด้วยนะคะ
ให้ลุงป้าด้วยนะครับ
เจาะรูบริเวณ